เพิ่นสู้เพิ่น
ซื้อน้ำ ใส่น้ำประปาอีกค่าไฟอีกแม่
เออ สู้ชีวิตค่ะค่ะสดสวยสู้ชีวิตค่ะกระเมิงค่ะพ่อแม่พี่น้อง
จ้า
อ่าพิการตั้งแต่
กำเนิด
เกิดเนาะโอ้ยเออเออ
จ้า
นี่แหละเนาะจั่งใดเกิดมาแล้ว
แม่ เออ
จ้า
ก็ต้องหาอยู่หากิน
จ้า
เก่งเนาะแม่เนาะดีแล้วล่ะเราก็ยังขนาดพิการแบบนี้ก็ยังเฮ็ดได้
จ้า จ้า เฮายังแบบ
จ้ะ
เออ มีลูกมีเต้าบ่ล่ะ
มีจ้ามียุคมสองแล้วจ้าแม่พระชาย
โอ้ยจักคน
มีคนเดียวจ้ะ
เพิ่งลูกเพิ่งอยู่มสองตายอายุห้าสิบเจ็ดแม่นบ่
จ้า จ้า จ้าเขาก็ได้ลูก
มีตอนเฒ่าเด้นี่
แม่นอยู่แม่สี่สิบจังได้ลูกสี่สิบกว่า
โอ้ยตาย
<laughs>
แม่ก็คิดว่าแม่มีอันลูกตอนเฒ่าเนาะตอนนั้นสามสิบ
จ้า
สามสิบกว่าสามสิบเอ็ดก็คือว่าเจ้าของนั่นแล้ว
จ้า มีอัน อันเลขบัญชีจ้าเอาไปให้แม่หาเพิ่นหาบาทสิบบาทให้ให้แต่เพิ่นมาซื้อเพิ่นก็ให้แม่แม่หนูโอนให้แม่เด้อพะนะ
อ่า อ๋อ นั่นนั่นคือเลขบัญชีแต่อัน
แม่นจ้า
สหกหก
หกสอง
สองแปด
ไทยค่ะ
ศูนย์เก้าสองห้าเจ็ดเจ็ด
เจ็ด กรุงไทย
ค่ะ กรุงไทยเนาะอันนี้คือเลขบัญชีของอัน
ค่ะ รถสวย
สดสวยเด้อพ่อแม่พี่น้องคันผู้ใดเหลียตนเนาะเออ
ใด สามารถโอนมาได้หมายเลขนี้
สามารถโอนมาได้หมายเลขนี่ล่ะเออป้าตุ้ยกับปีก็ได้อ่าน
จ้า ค่ะ
สู่ฟังแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออเป็นหญิงแกร่งสู่ชีวิตสามีนั่นแต่
สามีกับพิการจ้ะ
สามีก็พิการอีกพ่อแม่พี่น้องพิการแบบไหนขาขาดเพิ่นเป็นหยังค่อยขาขาด
จ้า ขาขาด จ้า เอาอุบัติเหตุคนอำเภอเกษตร
เออ